ความหอมของครีมชีสนะคะ จะละมุนมากเลยค่ะ
ส่วนผสมนะคะ ก็จะมีครีมชีส สองร้อยแปดสิบ กรัม น้ำตาลทราย เก้าสิบ กรัม แล้ววิปครีมนะคะ ใช้แบบแดรี่นะคะ อันนี้ สองร้อย กรัมนะคะ ไข่ไก่ สอง ฟอง แป้งเค้ก สิบห้า กรัม น้ำมะนาวนะคะ เศษสามส่วนสี่ช้อนชา และกลิ่นวานิลา เศษสามส่วนสี่ช้อนชา
อันนี้พี่โอก็จะเทแป้งเค้กนะคะ ลงไปในวิปครีม แล้วเราก็จะคนให้เข้ากัน
แป้งมันก็จะได้ละลาย ต่อมาเราก็จะตีส่วนของครีมชีส ครีมชีสนี่เอาออกจากตู้เย็นให้มันนิ่มตัวลงนะคะ จะได้ตีง่ายๆเนาะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ ตีครีมชีสกับน้ำตาลทรายให้เข้ากัน เห็นไหมคะว่ามันจะเข้ากันง่ายมาก ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะจะตีให้ตรงเม็ดๆอย่างนี้นะคะ ให้เนียนเข้ากันดีเลยนะคะอ่าพอได้อย่างนี้แล้ว ใส่กลิ่นวานิลา น้ำมะนาว และส่วนของแป้งกับวิปครีมนะคะเททุกอย่างรวมกันนะคะ แล้วก็
คนให้เข้ากันดีให้เนียนที่สุดเท่าที่จะเนียนได้เลยนะคะ
แต่อันนี้ก็ไม่ยากนักนะคะ ก็เนียนแล้ว นี่ค่ะ แป๊บเดียว เดี๋ยวเรามาเตรียมพิมพ์เลยค่ะ
พิมพ์นะคะ พี่โอจะใช้ขนาด สอง ปอนด์ กุกระดาษไขด้านข้างและด้านล่างค่ะ แล้วก็เทส่วนผสมลงไปทั้งหมดเลยค่ะ
ก็จะเกลี่ย ให้ด้านหน้าเสมอกัน แล้วขยับสักนิด หลังจากนั้นเดี๋ยวเอาไปอบกันนะคะ เวลาอบเนี่ยพี่โอจะใช้ไฟอยู่ที่ สองร้อย อุณหภูมิ สองร้อย นะคะ เป็นเวลาครึ่งชั่วโมง และหลังจากนั้นก็จะเปิดไฟบนอย่างเดียวนะคะ อีก ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที จนหน้ามันเข้มอย่างที่เราพอใจ เรียบร้อยแล้วค่ะ
จะใช้เข้มแค่นี้พอนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปทิ้งไว้ให้เย็นแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้อีก สอง ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกัน หลังจากแช่เย็นแล้วนะคะ ก็จะมาแกะออกจากพิมพ์ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราสามารถใช้พิมพ์อันเล็กได้ ถ้าครึ่งปอนด์นะคะ ก็จะใช้ ประมาณ สองชิ้นก็ได้ เพื่อที่ว่าเนื้อเค้กจะได้หนาขึ้นมานิดนึงนะคะ อันนี้ทำกินเองเราก็จะใส่พิมพ์อะไรก็ได้ ลองตัดดูเนื้อข้างในค่ะ จะมีกลิ่นหอมน่ารับประทานมากเลยนะคะ เนื้อก็จะเป็นเนียนๆแบบนี้นะคะ
ถ้าชอบการสอนทำอาหารของพี่โอนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ พี่โอ แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กันค่ะ